สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องฟ้าใส Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับ คลิปนี้สำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกม Ark Mobile เท่านั้นนะครับ และคลิปนี้ผมจะสอนแบบละเอียด เริ่มต้นจากสร้างโหมดสร้างตัวละครเล่นเลยนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มสร้าง Survivor Mode กันเลยนะครับ แล้วเราก็กดมาตรงหน้านี้นะครับ เราจะเห็นช่องทั้ง 3 ช่องนะครับ ซึ่งมันเป็นโหมดให้เราเลือกนะครับ โหมดแรกก็จะเป็นโหมดที่ทุกคนชอบเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมดตายแล้วของไม่ตกนะครับ อย่างเช่นชุดเกราะและอาวุธขวานและ pickaxe อะไรเนี่ยมันไม่หล่นนะครับโหมดนี้ และโหมดที่ 2 ก็จะเป็นโหมด Survivor นะครับ โหมดนี้ตายแล้วของจะหล่นหมดเลยนะครับ เราจะต้องเสียเวลาไปเก็บอีกครับ โหมดนี้ถือว่ายากครับ คนไม่นิยมกันเล่นกันนะครับโหมดนี้ ส่วนโหมดที่ 3 เนี่ยผมไม่แนะนำเลย โหมด Hardcore เนี่ย นอกจากของจะหล่นแล้ว XP เรายังหล่นอีกนะครับ เนี่ยมันไม่โอเคสำหรับการเล่นเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็มาช่องต่อไปครับ ส่วนทางนี้จะเป็นเซิร์ฟให้เราเลือกนะครับ โหมดแรกจะเป็นโหมด Easy นะครับ และมันจะเริ่มจากสัตว์เลเวล1 Easy ก็แปลว่าง่ายเนาะ มันจะเริ่มจากสัตว์เลเวล1และสัตว์ป่าเนี่ยจะตันอยู่เลเวล30 เท่านั้นนะครับ และสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้เล่นโหมดนี้นะครับ โอเคครับ โหมดต่อไปโหมด Medium นะครับ โหมดนี้เนี่ยจะยากขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ สัตว์เนี่ยไม่รู้จะเริ่มต้นเลเวลอะไร แต่ว่าสัตว์ป่าเนี่ยจะตันอยู่เลเวล150 เลยนะครับ และโหมดนี้จะฟาร์ม XP ขึ้นช้าลง 20% นะครับ โหมดนี้ผู้เล่นใหม่ก็ยังเล่นได้นะครับ ต่อไปเป็นโหมด Hard นะครับ โหมดนี้จะเริ่มยากแล้วนะครับ เพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ยจะเลเวลตันถึง 300 เลยนะครับ และเราจะฟาร์ม XP ขึ้นช้าลงถึง 50% เลยนะครับ โหมดนี้ มาโหมดต่อไป โหมดนี้ผมยิ่งไม่แนะนำเลยนะครับ โหมด Brutal เนี่ย เพราะว่าโหมดนี้เนี่ย XP เนี่ยแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำเลยครับ เพราะโหมดนี้จะเป็นโหมดยากสุดแล้ว สัตว์เนี่ยจะเลเวลตันถึง 450 เลยนะครับ โหมดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น raptor หรือเจ้าดีโลอะไรเนี่ย มันจะกัดเราแรงมากนะครับ และเจ้า2ตัวนี้เป็นสัตว์ที่เราเจอบ่อยมากที่สุดในเกม ARK แล้วนะครับ และแน่นอนว่าเราฟาร์มเลเวลเราไม่ขึ้นสักทีเนี่ย แล้วเรายังมาโดนพวกมันกัดตายอยู่บ่อยครั้งแบบนี้ทำให้เราหัวร้อนแน่นอนครับ โอเค งั้นผมจะเริ่มสร้างตัวละครเข้าเกมเลยนะครับ เพราะว่าเสียเวลามานานแล้ว แล้วผมจะเลือกเป็นโหมด Easy นะครับ เพราะว่าสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างตัวละครนะ จะขอเป็นตัวละครหญิงแล้วกัน มาใส่ตาสีเขียวเข้าไป แล้วก็สีผมนะครับ ตรงนี้ครับ และนี่ก็จะเป็นผมนะครับ เราจะชอบยาวหรือสั้นมาตกแต่งเอาครับ ตรงนี้ แล้วผมจะใช้ชื่อ Mr. Vampire นะครับ นี่เป็นชื่อของผมในเกมนะครับ Mr. Vampire โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเกิดตรงเสาแดงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันออกจะปลอดภัยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลเวล1นะ มาจุดที่ผมเกิดคือเสาแดงนะครับ โอเค ผมจะเริ่มอยู่เลเวล1นะครับ เราสังเกตตรงหลอด XP ข้างบนนะครับ ถ้าเต็มหลอด 50 เนี่ย เราก็จะเลื่อนไปเป็นเลเวล2นะครับ และวิธีฟาร์มเวลก็ง่ายๆครับ เราทำ quest ตามที่มันบอกครับ เนี่ยจะเป็นจุดอยู่ฝั่งขวามือข้างบนเนี่ยครับ มันบอกให้เราไปเก็บหินนะครับ stone แล้วก็ไม้สีน้ำตาลนะครับ เราใช้วิธีต่อยแบบนี้นะครับ เราจะหาไม้สีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ ยังไม่ได้ หาไม้สีน้ำตาลแค่1อันนะครับ มันก็จะผ่าน quest ไปเรื่อยๆครับ และเลเวลเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลอด XP เราแต้ม XP อ่ะ ได้แล้ว มันให้เรา craft pickaxe นะครับ โอเค เราได้ pickaxe มาแล้ว เนี่ยเวลาเราถือ pickaxe เนี่ย quest มันก็จะผ่านเรื่อยๆนะครับ ตามที่มันบอกเลยนะครับ เลเวลเราก็เพิ่มแล้วเห็นไหมครับทุกคน โอเค ผมจะเน้นไปทาง speed นะครับ เอาไว้วิ่งหนีนะครับ เพราะเราสู้ตัวอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เราเลเวลยังน้อยอะ โอเคครับ เราทำตาม quest ที่มันบอกเรื่อยๆนะครับ เลเวลเราจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ มันให้เราไปเก็บเบอร์รี่นะครับ 30 ลูกนะครับ เราเก็บเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วครับ แล้วมันจะให้เรากินเบอร์รี่ต่อเลยนะครับ เราก็กดกินเข้าไปครับ โอเค แล้วมันก็จะให้เราไปดื่มน้ำนะ เนี่ยเราก็วิ่งลงไปเลยนะ เนี่ย เท่านี้ quest ก็เสร็จครับ เท่านี้เลเวลเราก็เพิ่มขึ้นอีกขั้นแล้วนะครับทุกคน quest ต่อไปมันให้เราไปปลดแคมป์ไฟใน engram นะครับเราก็กดเข้าหน้านี้แล้วปลดแคมป์ไฟเลยนะครับ โอเคครับมันให้เราหาวัตถุดิบเพื่อ craft แคมป์ไฟนะครับเราก็จะทำตามที่มันบอกนะครับ เอ้าเจอนกยักษ์ด้วย quest ซอนะครับนกยักษ์ อยู่ตรงเสาแดงนะครับจุดเกิดของมันน่ะ เนี่ยตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ผมเจอบ่อยมากนะครับนกยักษ์อยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ติดเสาแดงเลยนะครับจุดเกิดของนกยักษ์นะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้นะ ผมจะหาวัตถุดิบเพื่อ craft แคมป์ไฟต่อเลยนะครับ ทำ quest ให้เสร็จ เพื่อจะให้ได้เลเวล10นะครับถ้าเลเวล10แล้วเราจะ อัพเวลได้ไม่ยากนะครับ ขาดแค่ stone ครับ โอเคผมจะไปเก็บ stone เลยนะครับ quest ของเราเนี่ยก็คือเก็บ stone 10 ลูกนะครับถ้าเก็บครบ10 ลูกแล้ว quest นี้ก็จะผ่านนะครับแล้วมันจะให้เรา craft แคมป์ไฟต่อนะครับ สามารถ craft แคมป์ไฟได้แล้วครับ โอเคเราทำการ craft เลยครับ quest ผ่านแล้วครับไป quest หนึ่ง มันให้เราวางนะครับ แล้วก็จุดไฟนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ โอเคเลเวลผมก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นเลเวล4แล้วนะครับทุกคน quest ต่อไปมันให้เราเปิดแผนที่นะครับทุกคน นี่ไง quest ก็ผ่านแล้ว ให้ไปหาโดโด้ครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งหาโดโด้นะ ลูกศรมันจะชี้บอกอยู่นะครับ อยู่ตรงจุดซ้ายบนเนี่ย ผมเจอโดโด้แล้ว มันก็ให้เราฆ่าโดโด้ต่อนะครับ แล้วมันจะให้เราเอาเนื้อโดโด้ไปย่างนะครับ สำเร็จ quest นี้แล้วเราก็จะผ่าน quest ทั้งหมดแล้วครับ น่าจะได้เลเวล 5 อยู่ โอ้ย stamina หมดด้วย เราใส่เนื้อโดโดเข้าไปครับ เดี๋ยวให้สุกก่อนนะครับ quest จะผ่านเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เอาละครับเลเวลเราก็เพิ่มขึ้นถึงเลเวล 5 แล้วนะครับทุกคน และเลเวลต่อไปเนี่ยมันจะยากขึ้นไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มี quest ให้เราทำแล้วนะครับ และเราก็จะไปหาฟาร์มเองนะครับ ฟาร์มเวลเนี่ยก็จะฟาร์มกับไม้ต้นไม้แล้วก็หิน แล้วก็ไฟเบอร์อะไรเนี่ยนะครับ เราทำแบบนั้นเรื่อยๆนะครับ และเลเวลเราจะเพิ่มเอง เอาจนกว่าเลเวลเราจะถึง 10 เลยนะครับ เราค่อยจะไปหาฟาร์มเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำไมผมถึงว่าเลเวล 10 ฟาร์มเวลง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะ ไปหาเปิดหีบ ที่อยู่ตามเกาะต่างๆนะครับ เลเวลเราจะเด้งเป็นคูณ 2 เลยนะครับ โอเค ผมจะทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ให้เลเวลผมเพิ่มนะครับ ผมจะทำให้ดูให้ขึ้นเลเวล 6 เลยนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นหลอดเลเวลไหมครับ มันจะมีแสงกระพริบกระพริบนะครับ เพราะว่าเลเวลมันเพิ่มนะครับ XP มันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าหากเราไปเปิดหีบเนี่ย มันจะให้เป็นคูณ 4 เลยนะครับ เพราะว่าเราถึงเลเวล 10 มันจะให้เราดูคูณ 2 นะครับ แต่ทุกวันนี้มันไม่มีโฆษณาให้ดูคูณ 2 แล้ว มันก็จะให้แค่คูณ 2 นะครับ บางคนอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตอนถึงเลเวล 10 นะครับ โอเค ฟาร์มแบบนี้เรื่อยๆให้ถึงเลเวล 6 นะครับ และก็เอาให้ถึงเลเวล 10 เลยนะครับ เอาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ หลอด XP มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคน ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะตัดคลิปอยู่นะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วจนกว่าจะถึงเลเวล10นะครับ แต่ผมจะทำให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ว่าการเพิ่มเวลเนี่ยมันเพิ่มยังไงบ้าง เราฟาร์มแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วเลเวลเราจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ เวลาเราซ่อมอะไรหรือ craft อะไรทำสิ่งก่อสร้างอะไรเนี่ยเลเวลเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ หลอด XP มันกระพริบเนี่ยก็เท่ากับว่าเลเวลเรามันสามารถเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ เราเล่นไปเรื่อยเราก็หาประสบการณ์เอาเองได้นะครับ หรือถ้าหากใครใจร้อนเนี่ยก็ทำหอกเยอะๆเพื่อไปหาฆ่าเจ้าดีโลหรือไม่ก็ฆ่าสัตว์อะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าวิธีนี้เลเวลมันเหมือนมันจะเพิ่มเร็วขึ้นนะครับ แต่ผมจะขอใช้วิธีนี้นะครับ ทำเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะครับ ถึงจะขึ้นช้าก็เถอะ สองสิ่งที่ผม craft เนี่ยก็จะเป็นทอร์ชไฟแล้วก็หอกนะครับ ซึ่งมันเป็นของจำเป็นที่เราจะใช้ในชีวิตเริ่มต้นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองฆ่าพาราซอตัวนี้ดูนะครับ ผมอยากจะรู้ว่า XP ของเรามันจะเพิ่มเยอะแค่ไหนนะครับ จะวิ่งไปไหนจะลงทะเลเหรอ เมกาโลดอนตัวเบลเลอร์เลยครับ ผมไม่ไปแล้ว ผมขอกลับดีกว่า เสี่ยงอันตรายครับ เมกาโลดอนเนี่ยกัดแรงมากครับ เจ้าคอมปี้ ตายไปซะ เอามาเจ้าดีโลต่อเลยครับ เหมือนแต้ม XP เราก็มันก็ขึ้นช้าเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะห่างกันสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปฟาร์มแบบเดิมดีกว่านะครับ เหมือนจะง่ายกว่ากันเยอะนะครับ หลอด XP ผมจะเต็มแล้วนะครับ ทำแบบนี้เรื่อยๆเต็มแน่นอนครับ อีกไม่นานหรอก หลายคนอาจจะงงว่าผมไม่เล่นโหมดบูตอนแล้วเหรอ ผมเล่นครับ แต่ผมจะทำคลิปสลับกันไปกับโหมด Easy เนี่ยครับ เพราะโหมด Easy เนี่ยจะเป็นคลิปสอนผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับ หลอด XP จะเต็มแล้วครับ ทำแบบนี้เรื่อยๆครับ เร่งๆหน่อยครับ เร่งหน่อย ใกล้จะเต็มแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าโถพี่ฮะ มีวิธีฟาร์มเลเวลเร็วกว่านี้ไหมครับ ผมแนะนำให้ใช้ God Mode เลยครับ เติมซื้อ God Mode ครับ ไม่แพงครับ 450 บาทเท่านั้น ใกล้จะเต็มแล้วครับ หลอด XP ครับ โอเคครับ แล้วก็ได้เดินทางมาถึงเลเวล 6 เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอปลดเสื้อผ้าใส่ก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยเนี่ย ดูยังเป็นคนป่าอยู่เลยครับทุกคน โอเค การไปเลเวลต่อไปเนี่ยเราก็ทำแบบเดิมนะครับ ทำเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะเลเวลเพิ่มเองนะครับ ให้ได้เลเวล 10 ก็พอนะครับ ถึงเลเวล 10 แล้วเราไปหาเปิดหีบให้หมดเลยนะครับ เลเวลเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมเคยทำเนี่ย มันถึงเลเวล 30 ได้เลยนะครับ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ หรือไม่ก็ น้องๆ หรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปลองทำดูนะครับ ทำแบบที่ผมบอกเนี่ย ผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเค ผมจะไปตอนผมเลเวล 10 เลยนะครับ โอเคครับ และเลเวลผมตอนนี้ก็ถึง 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมจะพาไปหาหีบมาเปิดกันนะครับ น้องๆทุกคนจะได้รู้ว่าหีบอยู่ตรงไหนกันนะครับ โอเคผมจะวิ่งไปเลยนะครับ เริ่มจากจุดแรกจะอยู่ท้ายเกาะเกาะนี้นะครับนั่นก็อยู่ตรงที่รังเจ้านกเป็ดน้ำนะครับตรงที่มีโขดหินเยอะๆครับ ผมกำลังวิ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ น้องๆจะได้รู้นะครับ มาถึงแล้วครับทุกคน โอเคมันก็จะอยู่หลังหินนั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง เปิดแล้วครับทุกคนเลเวลเพิ่มแล้วครับเห็นไหม ผมขออัพ stamina สักหน่อยนะครับ stamina หมดเร็วมาก เราไปที่หีบต่อไปกันเลยครับ บนเกาะนี้ก็จะมีอยู่3หีบนะครับหีบแรกผมเปิดไปแล้วส่วนอีก2หีบเนี่ยก็จะอยู่บนยอดเขานะครับ อีกหีบหนึ่งเนี่ยไม่ถึงยอดเขาหรอกครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูนะครับ เจอ raptor ผมขอหลีกเลี่ยงดีกว่า เหมือนมีเสียงวิ่งไล่ผมนะครับทุกคน เจ้า raptor เนี่ยน่ารำคาญมาก เดี๋ยวผมจะหลอกล่อให้มันมาหาไทรเซราทอปนะครับ นี่ไงมันไปสู้กับไทรเซราทอปแล้ว โอเคแล้วผมจะวิ่งหาหีบเลยนะครับ นี่ไงครับหีบต่อไปครับ หีบที่2มาถึงแล้ว และเลเวลผมก็ได้เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับเป็นไงครับทุกคนง่ายไหมครับ เราไปหีบต่อไปกันเลยครับ หีบต่อไปก็จะอยู่บนยอดเขาสุดเลยนะครับ เนี่ยจะมีรูปโบราณสถานเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของหีบนะครับ เลเวลเพิ่มอีกแล้วครับทุกคน เป็นไงครับโคตรจะง่ายเลยใช่ไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เลเวลเราถึง 10 เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เราอัพเลเวลได้ง่ายมากเลยครับ ตอนนี้เลเวลผมก็ได้ถึงเลเวล 15 แล้วนะครับ เพียงแค่เวลาแป๊บเดียวใช่ไหมครับทุกคน โอเคเราไปหีบต่อไปกันเลยครับ หีบต่อไปจะอยู่เกาะตรงข้ามนะครับ เนี่ยผมกำลังวิ่งไปอยู่ จริงๆแล้วเกาะตรงข้ามเนี่ยก็มีหีบเยอะนะครับ แต่ผมจะไปเปิดอีกแค่ไม่กี่หีบ เพราะตอนนี้เราใช้เวลานานมากแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ เพื่อนๆน้องๆเบื่อเอาเนาะ โอเคใกล้จะถึงหีบต่อไปแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ทำการเปิดโอเคครับ เลเวลผมเพิ่มอีกแล้วครับทุกคน เป็นเลเวล 16 แล้วนะครับ โอเคแล้วก็อานของเจ้าไทรเซราทอปที่เราจะจับใน EP ต่อไปก็ได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไทรเซราทอปเนี่ย ประโยชน์เยอะมากนะครับ EP ต่อไปเรามาจับมันกันครับแล้วผมจะทำให้ดูว่าประโยชน์มันมีอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ